สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า มาพอกับน้องตูนสาวลาวใต้จ้าพี่น้องจ้าพามากินสาคูเฮ็ดเองเนี่ยจ้าพี่น้อง น้องตูนเฮ็ดเองทุกอย่างทั้งใส่ปั่นเองนึ่งเองเนาะจ้าเนาะ เป็นเทื่อแรกเด้อจ้า ผักเข้ากับบ่มีเนาะจ้าเนาะไปหาซื้อผักในตลาดกับบ่มีผักหยังเลยพี่น้องจ้า มีแต่บักพริกนี่แหละจ้า พริกแดงเด้อแดงใจวายนี่จ้า มาแกม ปกติต้องมีผักสลัดเนาะจ้าพี่น้องแล้วก็แตงเนาะ แตงนี่ก็แตงมาจากสวนเนาะจ้าเก็บขายซูมือจ้าเก็บใหม่ๆสดๆจากสวนเอาผักซีมาให้ในเบิ่งค่ะ ล้างใบละนี่จ้า มาจ้าพี่น้องจ้าน้องตูนเฮ็ดสองสีเนาะจ้ามื้อนี้เฮ็ดสีขาวกับสีเขียวเลยจ้าสีเขียวกะบ่ได้บ่แม่นว่าสีอ่าบ่ได้เอา ใบเตยอีหยังมาใส่เนาะจ้าเนาะมีตั้งแต่ว่าเดี๋ยวก็มีผักชีไทย ผักหอมป้อมเฮาเนาะจ้าที่จริงที่สิกินกับเดี๋ยวก็เข้ากันคักอีหลีก็คือผักสลัดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ามาลงมือไหลเบาๆหลายยายห่างเนาะจ้ะ <laughs> เขาเอื่อยไว้ว่า จ้าพี่น้อง ใส่มือได้จ้ะเด้อกระเทียมเจียวโอ้ยลืมเอากระเทียมเจียวมากินนะ นะ พี่เออน้องตูนอันนี้เองจ้ะ ใส่มันนัวๆ อืม หนึ่งเองเฮ็ดเองให้มันตอนแรกเท่านี้เลยจ้ะ ใช่เหรอ อืม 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 อืมหอม <coughs> รสใบเตยหอม อืม อืมเฮ็ดแบบนี้เนาะแล้วก็เฮ็ดเจียวหวานจ้ะ พันคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง อืม หอมหอมหอม หอมพริกไทย ใส่ได้หลายพี่น้องจ้าเห็นบ่ อืม เขาเฮ็ดเองใส่ใส่ได้หลายเนาะจ้ะ อืม แซ่บ <coughs> มันกันกับหวานกรอบจ้ะ เผ็ด เมื่อละครับ <coughs> ฝนตกจ้ะพี่น้องมาเนี่ย บรรยากาศดีหรอกอะเครียดออก เบิดมือหอดคำ ฝนตก ใส่ได้ อืม แซ่บ หอมกระเทียมดอง อืมกระเทียม กระเทียมทอดนะจ๊ะ เทียมเจียว หอม อืม อืม <coughs> ใจมันทะลักออกมา ข้างล่างนี่กินเบิดไปแถวนึงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อืมกรอบค่ะ <coughs> ไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋าขอจบคลิปเพียงสำนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้ะเนาะที่มาติดตามเป็นกำลังใจน้องตูนนะจ้า กะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจน้องตูนต่อไปได้จ้ะเด้อ